ผมจะทำให้ทุกคนที่ดูตอนนี้อยู่เกิดกิเลสแล้วก็อยากจะไปซื้อแบบนี้ซื้อ GoPro ที่ถูกที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ถูกสุดบนออนไลน์ไม่มีถูกกว่านี้อีกแล้ว สวัสดีครับผมเต๋าเราอยู่กับช่อง 9 Days ซื้อแล้วมาเล่าซื้อแล้วมาเล่าซื้อแล้วมาเล่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมอยากได้กล้อง GoPro เนี่ยมาตั้งแต่ GoPro 4 แล้วแต่เอาจริงๆคือนั่งดูรีวิวมาครบแบบแทบจะทุก YouTube แล้วอะอย่างที่เรารู้กันนะครับคือ GoPro เนี่ยมันเป็นกล้อง Action Cam ที่มันพกไปที่ไหนก็ได้อะเคยคุยกับบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งนะเขาบอกว่าถ้าเกิดกล้องยิ่งเล็กเนี่ยเวลาถ่ายอะมันจะไม่อายคือนึกออกป่ะเวลาที่เราเอากล้องมือถือไปเนี่ยมันก็อายน้อยกว่ากล้องมันเป็นกล้องใหญ่ใช่ป่ะแล้วเวลาที่มันเป็นกล้องเล็กๆอ่ะเวลาหยิบขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่อายคนผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่มองเยอะเท่ากับถือกล้องอันใหญ่ๆเข้ามาเวลาที่เราจะไปถ่ายนอกสถานที่อ่ะถ้าเกิดเรายกกล้องใหญ่ขึ้นมามันเขินเหมือนกันนะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมอ่ะก็อยากได้กล้องประมาณนี้มาตั้งนานแล้วและตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆอ่ะมันโคตรแพงเลยอ่ะคือมีคนขายแบบเซ็ตอย่างเงี้ยนะตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ย 14,000 15,000 16,000 อ่ะแต่พอราคามันผ่านไปแบบ6เดือนราคาก็ลงแล้วก็เป็นราคาที่เอื้อมถึงถ้าพูดถึงฟีเจอร์ทั่วไปอ่ะผมว่าทุกคนอ่ะก็คงไปดูจากช่องอื่นมาแล้วแต่วันเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะโชว์อ่ะก็คือผมซื้อมาถูกมากซื้อแล้วมาเล่าคือแบบถูกที่สุดใน Shopee แล้วอ่ะไม่ดิเรียกว่าถูกที่สุดในซื้อออนไลน์ที่ไหนก็ถูกที่สุดแล้วอันเนี้ยคือเรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่ามันอยากได้กล้องแบบเนี้ยเอาไว้ไปเที่ยวทะเลเนี่ยผมใส่ชุดเตรียมไปเที่ยวทะเลเลยไอตอนแรกอ่ะก็จะใช้กล้องนี้แหละกล้องที่อัดเนี่ยเอาไปเที่ยวทะเลแต่กล้องอ่ะมันก็ใหญ่เอาไปตกน้ำก็ไม่ได้ถือไปก็หนักแบกไปก็ไม่มีคนช่วยถือแถมยกขึ้นเอามาเซลฟี่ก็เขินอ่ะนั่นแหละไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเอาเป็นว่ามันก็อยากได้กล้องแบบเนี้ยที่มันเป็นกล้อง Action Cam ที่แบบพกไปไหนมาไหนก็ได้คือราคาปกติเคยไปดูที่เซ็นทรัลอ่ะขายอยู่ประมาณ 14,500 เอาจริงๆมันก็ซื้อได้แหละ 14,500 อ่ะคราวนี้ตอนที่อยากได้มากๆใช่ป่ะก็นั่งดู YouTube ดูทุกช่องดูเขารีวิวเห็นใครรีวิวโอ้โหดูหมดทุกช่องเลยดูไปดูมาเกิดกิเลสอยากได้มั่งเหมือนกันแต่ก็ฉลาดฉลาดอย่างเราอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อราคาเต็มถูกป่ะคือรอสักพักนึงกะว่าให้ราคามันลงเชื่อว่าตัวเนี้ยราคามันลงกว่า 30% เลยนะปกติอ่ะเซตเนี้ยเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ 14,500 แต่ผมอ่ะซื้อมา 12,000 นิดๆเองแล้วไม่ใช่ได้แค่กล้องนะได้ตัวนี้ด้วยอันนี้ดิก็กะว่าซื้อแล้วอ่ะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังฮะผมจะทำให้ทุกคนที่ดูตอนนี้อยู่ครับเกิดกิเลสแล้วก็อยากจะไปซื้อแบบเนี้ยเอามาในอยู่ในครอบครองเอามาใช้ไว้ตอนไปเที่ยวอ่ะบอกเลยว่าซื้อแล้วคุ้มแน่ๆคือคลิปเนี้ยผมอยากทำบอกที่บ้านว่ามันคุ้มที่ซื้อมาไม่ต้องบ่นแล้วเรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่าในเซ็ตเนี้ยที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ 12,000 กว่าๆเนี่ยซึ่งเป็นร้านที่ถูกที่สุดใน Shopee เลยนะคือคุยกับแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าซื้อมาในราคาเนี้ยถูกมากแล้วเอาจริงๆนะมันประหลาดมากอะกล้องเนี้ยทุกคนคือแม่ค้า ให้บิลที่เขาซื้อมาด้วยนะอันเนี้ยเชื่อป่ะผมซื้อถูกกว่าบิลที่เขาเอามาให้นี่อีกอะคือเขาบอกว่าเขาไปเหมาเวลาที่มันมี flash sale เอามาแล้วก็ซื้อมาเยอะๆเลยแล้วหลังจากนั้นนะเขาก็เอามาขายแต่ผมดูจากบิลอันเนี้ยนะราคาที่เขาขายผมอะมันถูกกว่าอีกอะเหมือนเขาขายแบบไม่เอากำไรอะแค่อยากได้ยอดได้หน้าสงสัยจะเป็นคนรวยอ่ะกลับมาดูกันว่าผมได้อะไรมามั่งในราคา 12,000 นิดๆเดี๋ยว GoPro ไว้โชว์หลังสุดแล้วกันนะอยากให้ดูตัวนี้ก่อนครับไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นแค่แบตเตอรี่เดี๋ยวแกะให้ดูเนี่ย แบตเตอรี่ดูดิก้อนเล็กนิดเดียวมาดูกันที่อันต่อไปดีกว่าครับ อยากโชว์มาก ต้องบอกเลยว่าอันนี้research มานานมากนะครับ มันก็คือไม้ที่เอาไว้ติดกับกล้อง GoPro อ่ะ อันนี้มันเรียกว่า T-way คือมันจะเป็นไม้ที่มันเป็นแบบ 3 ท่อน เนี่ยมันทำได้แบบเนี้ย เห็นปะคือว่ามันจะดัดไปท่าไหนก็ได้นั่นแหละ ปลายข้างหนึ่งอ่ะติดอยู่กับกล้อง อีกปลายข้างหนึ่งอ่ะเราถือไว้ ราคาเต็มอ่ะจริงๆอันเนี้ยมันประมาณ 1,600 เลยนะ เป็นของแท้ แต่ถ้าไปดูราคาพวกที่เขาเรียกว่า OEM อะเหมือนไม่ใช่ของแท้แต่เป็นของที่ทำมาแบบคุณภาพเดียวกัน หรืออาจจะต่ำกว่า ราคามันอยู่ที่ประมาณสัก 300 400 500 ก็หาได้แล้วนะ แต่อันนี้ครับผมได้ของแท้ในราคาทั้งหมดที่ถูกมาก เดี๋ยวแกะอวดให้ดูดีกว่า นี่แกะเลยแกะเลย เอ้ย มีของตกด้วยตกใจหมด อันนี้เลยครับเขาเรียกว่า three way สงสัยไหมครับว่ามันทำยังไง เดี๋ยวผมยืดให้ดูนะ เนี่ย พอถือกับมืออ่ะมันแค่นี้เอง เวลาถือแบบโอ้ลองจินตนาการดูนะ ถ้าติดกล้องอ่ะเฮ้ยมันก็ไม่อายป่ะ นี่แล้วมันดึงอย่างนี้ได้ฮะนี่เฮ้ยเนี่ยยกหน้าระยะได้อยู่นะครับ แล้วมันก็พับเก็บได้ด้วยอ้าวเก็บไงเฮ้ยเหมือนพับไม่ลงอ๋อมันมีปุ่มตรงนี้ครับที่เอาไว้กดอ้าวกดไงวะอ๋อกดงี้ดูนะกดงี้มันก็กดลงแล้วมันก็ถือไปไหนมาไหนได้นะ ถามว่าความยาวเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกันเองแล้วกัน ในคลิปอื่นก็คงมีแต่ผมบอกเลย ประมาณคืบหนึ่งเล็กเนาะพกง่ายแน่นอนอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวมาดูกันที่พระเอกของเราดีกว่าครับ กล้อง GoPro 8 GoPro 8นะครับมันจะเรียกว่า GoPro Hero 8 นะครับแล้วก็ Black ด้วยกล้อง GoPro 8 อันเนี้ยชื่อเต็มมันก็คือว่า GoPro Hero 8 หรือ GoPro 8 Hero เรียกว่า GoPro Hero 8 แล้วกัน แต่ว่าต้องมีคำว่า Black ด้วยนะครับ คือถ้ามันเป็นรุ่น GoPro 7 อ่ะ มันจะมีไม่ Black แต่ว่ามี White มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากเลย แต่ว่าถ้ามันเป็นรุ่น Black เนี่ยมันคือรุ่นท็อปอะแต่พอเขาทำออกมาเป็น GoPro 8 อะผมก็เห็นแต่รุ่นที่มันเป็น Black นะ คือถามว่าสเปคมีอะไรมั่งอะครับ ก็ไปอ่านข้างกล่องได้ อ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ มันก็คือถ่ายได้แบบ 12 เมกะพิกเซล เป็น 4K คือบันทึกวิดีโอแบบดีมาก ถ่าย slow-mo ได้ ถ่าย hyperlapse ได้ ถ่ายที่เขาเรียกว่า time warp ได้ แบบวืดๆอะทำเป็น live streaming ก็ได้นะ คือเอาเป็นว่ามันดีอะแล้วมันลงน้ำได้กันน้ำกันฝุ่นกันอะไรได้ เคยเห็นบางคนอ่ะไปติดไว้ที่มอเตอร์ไซค์อ่ะพอกลับมารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มอเตอร์ไซค์หาย GoPro อยู่ห้ามไม่เล่นดีกว่าอ่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง มันก็จะเป็นกล้องและมีกล่อง มันก็จะเป็นกล่องและมีกล้องอยู่ข้างใน เนี่ยเขาก็มีใบรับประกันมาให้ด้วย เดี๋ยวเอาไว้เขียนแล้วส่งไป เนี่ยอยากบอกทุกคนว่าเห็นราคาป่ะ14,500อ่ะซื้อจาก King Power อ่ะแต่ผมซื้อมา12,000นิดๆเองอ่ะ เนี่ยฉลาดซื้อประหยัดเงินอ่ะมาต่อกันครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์ของเรานะครับ พระเอกของเราเลยเป็นกล้อง GoPro นะครับ มันก็จะเป็นมีข้างหน้าข้างหลังเนี้ย นี่คือแกะกล่องให้ดูเลยนะ จะได้เห็นพร้อมๆกันเลยอะไรนี่มันแกะออกมายังไงอะหมุนงี้เหรอ อ๋อ ไม่น่าใช่อ่ะ เดี๋ยวอ่านก่อน อ๋อ ข้างหลัง มันมีคู่มืออยู่ว่าทำยังไง เขาบอกให้เปิดงี้ เปิดงี้ครับ แล้วเดี๋ยวก็ดันออกมา ตกใจหมดอุ๊ยเลอะลอยเป็นรอยเลยได้มาแล้วครับออกมาแล้วเป็นพระเอกของเราอันนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูว่าในนี้มันมีอะไรมั่งนะฮะ ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีของอยู่ก็จะมีเป็นคู่มือนะครับซึ่งไม่ใช้หรอก เฮ้ยเอาไปอ่านก็ดีนะแล้วก็มีนี่อันนี้น่าจะเป็นที่ติดเอาไว้กับหมวกมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ขี่อ่ะเก็บอันนี้เป็นแบตครับเล็กๆแบบเมื่อกี้เท่ากับว่าซื้อเซตนี้มาก็คือได้แบตอันนี้แล้วก็ได้แบตสำรองอันนี้อีกอันหนึ่งคุ้มมาแล้วก็นี่น่าจะเป็นสายชาร์จ อ้าวแล้วมันไม่มีที่ชาร์จมาให้เหรอ สงสัยไม่มีอ่ะเดี๋ยวอ่านคู่มือแป๊บนึง อ่านไม่ออก ช่างมันผมเดาว่าอันนี้มันเอาไว้ชาร์จกับตัวกล้องนะน่าจะเป็นที่ชาร์จที่ไปเสียบไว้ในตัวกล้องเลยอะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันแกะยังไงนะกล้องอ่ะอันนี้มันมีฐานอยู่เห็นปะก็คือน่าจะหมุนตัวน็อตตัวนี้ครับ หรือมันไม่ต้องหมุนเปล่าวะ แกะมาอย่างนี้ละแค่นี้เองคือตอนแรกมันจะเป็นเขี้ยวๆอย่างเงี้ยเห็นปะที่เขี้ยวข้างหลังอะข้างๆแล้วมันพับอย่างนี้ได้ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์อยู่ ก็ลอกออกไปได้มาเป็นแผ่นนี้แล้วเป็นนี้แล้วก็ทิ้งไปเลยครับเดี๋ยวเรามาใส่แบตกันดีกว่าอ๋อบอกก่อนนะในเซตเนี้ยเขาไม่ได้ให้ตัว micro SD card ซึ่ง GoPro อ่ะมันต้องใช้ micro SD card ผมก็ไปแอบสั่งมาแล้วจากอีกร้านหนึ่งมาเดี๋ยวมาดูกันคือการแกะเนี่ยมันต้องมีวิธีนะด้านข้างๆเนี่ยมันจะแกะเป็นเหมือนกับเอาลงก่อนแล้วค่อยขึ้นเดี๋ยวผมลองแกะดูมันแกะไม่ออกว่ะแกะลงเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันจะมีสีแดงๆอ่ะไม่รู้เห็นป่ะเห็นป่ะแล้วมันก็เอาขึ้น แล้วก็เป็นที่ใส่แบตส่วนตัว memory อ่ะคือมันจะเล็กมากเป็นอย่างเงี้ยมันเป็น micro SD มันต้องเป็นแบบ Extreme Pro นะหรือเป็น Extreme ก็ได้คือ Extreme Pro เนี่ยมันจะอ่านเร็วแล้วก็เขียนได้เร็วมันเหมาะกับการถ่ายแบบ 4K ส่วน Extreme ปกติอ่ะมันอาจจะช้ากว่านิดนึงแต่มันก็ใช้ได้กับรุ่น GoPro ส่วนถ้าเกิดมันต่ำกว่านี้มันอาจจะช้าเกินไปในการเขียนไฟล์ที่ถ่ายเป็นวิดีโอแบบ 4K ก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เดี๋ยวใส่การ์ดกันก่อนครับมันน่าจะต้องหันด้านใดสักด้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองใส่กันเองดูแล้วกันนะ อ๋อแค่ใส่เข้าไปอ่ะแล้วก็ดันเข้าไปเลยมันก็จะล็อกมีเสียงกิ๊กเรียบร้อยต่อไปเป็นแบตมันใส่ยังไงอ่ะ มันมีเป็นเหมือนติ่งๆอย่างเงี้ยขึ้นมาเขาให้ดึงเหรอ ดึงไม่ออกอ่ะ ไม่น่าใช่ละเดี๋ยวอ่านคู่มือแป๊บนึง อ๋อไม่ใช่ครับไอ้ที่มันเป็นติ่งอย่างเงี้ยคือเขาเอาไว้สำหรับตอนที่จะดึงมันออกมาจะได้ไม่ต้องเอามือไปงัดมันไงตรงเนี้ยที่เกิดใครเห็นมันเป็นติ่งมันไม่ใช่แบบว่าต้องดึงออกก่อนใช้นะแต่คือมันเป็นแบบนี้เลยโชคดีนะที่ไม่ได้ทำมันขาดอะซวยเลยงั้นนะแล้วก็ใส่ลงไปครับไม่ยากเลยมันจะมีเขี้ยวอยู่ ใส่ผิดด้วยให้ตายเถอะใส่ผิดได้ไงวะพอใส่ถูกใช่ไหมครับมันกดลงไปปึ๊ก เอ๊ะหรือว่าใส่ผิดวะอ๋อถ้าใส่ผิดด้านอ่ะมันจะกดไม่ลงเมื่อกี้ใส่ผิดแล้วก็แค่ปิดลงไปล็อกกิ๊กแค่เนี้ยก็ใช้ได้ละคือปุ่มที่มันใช้งานอ่ะง่ายมากเลยมันจะมีแค่ปุ่มข้างๆตรงนี้นะแล้วก็ปุ่มข้างบนข้างบนเนี่ยเป็นปุ่มเอาไว้ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้เป็นภาพนิ่งก็ได้วิธีใช้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเองแล้วกันนะส่วนข้างๆก็เป็นปุ่มเปิดลองเปิดดูนะกดค้างไว้ หุยเปิดติดเร็วมากนี่ให้ดู นะกล้องสอนกล้องข้างหน้ามันก็จะบอกว่ามีจำนวนแบตเท่าไหร่เท่เนาะเดี๋ยวเราลองเอาไปติดกับขาทีเวอุ้ยกล้องมันดีอะ แค่หมุนเข้าไปนะครับก็ได้ละชิบ เป็นไงเท่ปะ เฮ้ยชอบอะแล้วก็เวลาที่จะบิดมันนะครับก็คือแค่กดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนไม้เซลฟี่แล้วอะคือถืออย่างเงี้ยมันก็ไม่อายใคร เฮ้ยชอบอันนี้ชอบจริง อ่ะแล้วคือนอกจากนี้มันก็คือจะมีแอปพลิเคชันของ GoPro ที่เอาไว้โหลดใส่ในมือถือเลยพอเราซื้อมาครั้งแรกอ่ะเราก็ต้องโหลดแอปเนี้ยใส่ในมือถือก่อนแล้วมันก็จะ sync กับกล้องได้แล้วแอปในมือถืออ่ะมันก็จะสามารถสั่งงานกล้องแบบไม่ต้องต่อสายไม่ต้องอะไรเลยนะเหมือนเรากดที่มือถือแล้วมันก็จะถ่ายที่กล้องได้เลยนอกจากนี้แอปเนี้ยมันก็ยังสามารถตัดต่อได้ด้วยครับเจ๋งมากนี่ผมขาดอะไรอีกอ่ะผมว่ามันยังมีปัญหาอย่างหนึ่งนะคือกล้องเนี้ยมันยังเป็นการเสียบสายชาร์จที่อยู่ตรงเนี้ยในเซตเนี้ยมันไม่มีที่ชาร์จแบตแยกแต่ด้วยความรู้สึกคือการที่แบบเอาสายเนี้ยเหมือนเสียบปลั๊กอะแล้วต่อเข้ากล้องอะคือกลัวกล้องมันจะพังเอาง่ายๆก็คือรู้สึกว่าอยากมีแบตสำรองอะผมก็เลยไปสั่งแบตเตอรี่สำรองซึ่งบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แบตเตอรี่ของ GoPro แบบแท้นะแต่ว่ามันเป็นแบบเทียบเท่ามันเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งมันก็มาส่งพอดีงั้นเราก็แกะไปพร้อมกันเลยนะ มาพอดีเลยครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยเดี๋ยวหากรรไกรก่อนโห กรรไกรมุงมิงมากบ้านนี้เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วก็ดูด้วยกัน จริงๆไม่ค่อยชอบแบบว่าทำให้มันขาดขาดอะแต่ว่าอันนี้ก็ฉีกไปเลยแล้วกัน อันนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยี่ห้อที่ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะแต่ผมเห็นว่ามันแบบมันมีที่ชาร์จมาด้วยอะยี่ห้อมันชื่อเทเลซินก็สั่งจาก Shopee แหละต้องบอกก่อนเลยว่า GoPro ที่เป็นเซ็ตและมีขาเนี่ยสั่งร้านเดียวกันนะส่วน Memory Card อะสั่งอีกร้านหนึ่งแล้วก็ e-bat เนี่ยก็สั่งอีกร้านหนึ่งคือวิธีการง่ายๆของการสั่งอะคือผมก็ดูไปว่าร้านไหนมัน น่าเชื่อถือไม่ใช่ไม่มีคนซื้อเลยอะไรเงี้ย แต่เอาให้มันแบบว่าพอมีคนซื้อบ้างแล้วก็ราคาให้มันถูกๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกก่อนนะว่า GoPro อันเนี้ยที่ซื้อในเซตเนี้ยมาเนี่ยผมเป็นลูกค้ารายแรกของร้านเขาเลยอะ คือแม่ค้าเขาไม่เคยขายได้เลยนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเพิ่งลงขายแล้วหลักการของคุณแม่ค้าคนนี้ตลกมากเลยคือเขาใช้วิธีการเอาของที่มัน flash sale อะแล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็เอามาเก็บเอาไว้แล้วก็พอราคามันกลับไปปกติอะเขาก็ขายซึ่งผมก็เป็นลูกค้ารายแรกที่ซื้อ GoPro เซตนี้แต่บอกเลยว่าใช้ได้อะคุ้มค่ามากเซตเนี้ยคุ้มสุดๆแล้ว 12,000 นิดๆนะอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูที่แบตนี้ต่อนะครับแบตนี้นะครับยี่ห้อชื่อว่าเทเลซินถ้าอ่านไม่ผิดนะแน่นอนว่า made in China แน่ๆเลยเนี่ย made in China ไม่เป็นหวัดหรอกนะก็มันไม่มีอะไรหรอกครับก็คงเป็นกล่องธรรมดาแต่ว่าอันนี้คือแบบที่ชอบเพราะว่ามันเป็นที่ชาร์จแยกคือความรู้สึกก็คือว่ามันจะสบายใจกว่าเวลาที่แบบเหมือนมันเสียบชาร์จแบบแยกออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัว GoPro มันจะพังเกิดมันแบบไฟมันช็อตอะไรเงี้ยแล้วมันไปใกล้เครื่องเกินไปนี่ก็ไม่มีอะไรเลยครับก็เขาก็ให้แบตมา1ก้อน 2 ก้อนจำราคาคร่าวๆไม่ได้นะ แต่รู้ว่าประมาณเนี้ยเซตเนี้ยทั้งหมดนะประมาณสัก1,000ไม่ถึงพันหรอก แต่ว่าถ้าบอกที่บ้านอ่ะก็ต้องบอกว่าแบบ400อะไรเงี้ยล้อเล่นล้อเล่น เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว GoPro 8 ที่ซื้อมาจาก Shopee ที่ราคาถูกที่สุดณวันนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรที่ผมซื้อมาแล้วมันถูกๆอีก ผมจะมารีวิวอีก วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันติดตามรายการนี้นะครับกับรายการซื้อแล้วมาเล่า ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับ มีความสุขกับการใช้ GoPro นี้นะครับ บอกตัวเองอะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่กดติดตามไม่ว่าแต่อยากให้กลับมาดูกันบ่อยๆครับ ขอฝากช่อง 9 Days ไว้ด้วยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับ กับผมเต๋าและช่อง 9 Days สวัสดีครับ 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 จบ เอาละเว้ย มีกล้องใช้ละเว้ย ไป ไปดีกว่า ปิดไฟ